สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบผมอีกเช่นเคยนะฮะ โอเคครับวันนี้มาถอนเงิน pageqq นะครับ ก็ รอบที่สามแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับเวลาถอนเงินนะครับ เราก็ดูยอดเราว่าตรงนี้เรามีเท่าไหร่นะครับ อ่านะครับ ให้ดูข้างหน้านะครับ ข้างหลังไม่ต้องอ่าไปนั่นนี่ครับ จุดแรกนะครับ ให้ดูตรงจุดนี้ จุดแรกจุดที่สองถ้านับจากข้างหน้าก็เป็นจุดแรกครับอ่านะครับ ตรงเนี้ยข้างหน้านะครับ เราจะเรียกว่าหนึ่งคิวนะครับ ผมมีทั้งหมดอยู่สามร้อยยี่สิบสองคิวนะครับตรงเศษผมจะไม่พูดถึงนะครับ เศษนั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นเศษ ก็คล้ายๆกับสตางค์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหนึ่งคิวตรงนี้นะครับอ่าหนึ่งคิวมีมูลค่าห้าสิบบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบคิวก็จะห้าร้อยนะครับร้อยคิวก็ห้าพันเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็หนึ่งคิวแล้วหลักๆนะห้าสิบบาทครับโอเคนะครับ รายได้นะครับก็มาจากหลายๆทางนะครับ ส่วน pageqq นะครับ ก็มาจากครับหนึ่งนะครับ การโพสต์คอนเทนต์นะครับ เพื่อให้เกิดยอดวิวนะครับ แล้วเราก็จะได้รับค่าส่วนแบ่งจากโฆษณานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นรายได้รายเดือนนะครับ เดือนหนึ่งทาง pageqq เขาจะจ่ายให้เราหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณวันที่หกถึงวันที่แปดของทุกเดือนเนี่ย ถ้าเราโพสต์เฟซ โพสต์ไลน์โพสต์อะไรเนี่ยนะครับ เราก็เอา pageqq ไปช่วยเสริมนะครับ ตรงนี้จะได้จะทำให้เกิดรายได้นะครับ ถ้าเรามี traffic เข้ามาดู คอนเทนต์ของเรานะครับ อ่านะครับ รายได้ก็มีหลายๆช่องทางก็คือ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถ ขายพื้นที่ของ pageqq นะครับ อันนี้จะเป็นรายได้รายวันนะครับ ก็เราจะรับเราจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะได้จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก การขายพื้นที่นะครับของสายงานเราแล้วก็ของ upline เราด้วยของเราด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือรายได้หลักๆของ pageqq นะครับโอเคผมจะพาไปดูไอ้เจ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเป็นยังไงนะฮะ ก่อนที่จะถอนนะครับ อ่านะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือผังงานแผนผังงานนะครับ ก็นะครับแผนผังงานก็คือ อ่าถ้ามีหนึ่งคนแนะนำหนึ่งคนเนี่ยนะครับ คนแนะนำก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ รวมถึงคนที่ไม่แนะนำก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ยังไงครับ ก็คือเราคนอ่าสมมตินะครับ ตรงนี้เราไม่พูดถึงนะผมจะพูดถึงชั้นล่างนะครับ สมมตินะคนข้างบนสุดเลยนะครับอ่าแนะนำคนนี้นะครับหนึ่งคนนะครับ คนนี้ก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนนี้ก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนนี้ก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วคนนี้จะได้ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาเป็นคนแนะนำนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาคนฝั่งนี้บ้างนะครับ สมมุติว่าคนนี้นะครับ คนนี้เป็นคนแนะนำนะครับชั้นที่สองเนี่ยเป็นคนแนะนำคนนี้ อ่าแน่นอนครับเขาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทันที แล้วก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนนี้ก็เป็นได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพราะว่าเขาแนะนำมาต่อให้ แล้วก็คนข้างบนก็ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเพราะว่ามาจาก binary นะครับ binary ก็คือสองแยกนะครับ อ่าของคนข้างบนนะครับจะมี binary ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่คนเนี้ยจะมี binary สองฝั่งเช่นกันนะครับ คนนี้ก็มี binary ของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าต่อตรง binary ไหนนะครับทั้ง binary จะได้หมดเลยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวมถึงชั้นข้างบนสูงด้วยนะครับ จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับยี่สิบชั้นลึกนั่นเองนะครับ ก็นะครับตลอดลงมาแล้วเนี่ยครับ ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับอ่าสิบบาทนะครับ ก็ยี่สิบชั้นแล้วเนี่ยก็มีประมาณ อ่า ราวๆยี่สิบล้านกว่าบาทนะครับถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเต็มยี่สิบชั้นนะครับ โอเคเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับเราจะมองว่าเป็นกำไรนะครับแต่รายได้นะครับเราจะมองที่การ โพสต์คอนเทนต์ลง Facebook นะฮะลง ไลน์ ลง Twitter นะครับลงในเว็บไซต์ประมาณนี้นะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะไปถอนเงินแล้วกันนะครับ นะฮะ ส่วนค่าสมัคร pageqq ก็ แค่ครั้งเดียวนะครับเป็นค่าซื้อพื้นที่นะครับซื้อพื้นที่ที่เราจะโพสต์คอนเทนต์นะฮะ ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับครั้งเดียวตลอดชีพเลยนะครับแต่เราทำได้ได้ได้ตลอดนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เป็นคอนเทนต์ที่เราสร้างเข้ามานะครับก็เราสามารถไปแชร์นะครับลง Facebook ได้นะฮะ เราสามารถดูว่ามีคนดูได้กี่วิวนะครับมีคนดูไปแล้วกี่วิวนะครับ สามารถ คลิกได้รูปตาเนี่ยครับในมือถือก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยนะฮะก็ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้นะครับว่าวิธีสมัคร pageqq นะครับวิธีใช้งาน pageqq คืออะไรนะครับใต้คลิปผมจะมี วิดีโอที่แนะนำนะครับ เอาวันนี้เน็ตค่อนข้างที่จะช้านะครับอ่ะอย่างนี้ก็คลิปอ่าคอนเทนต์นี้ก็มีคนดูไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็เขาจะได้เราจะได้รายได้จากโฆษณานะฮะเขาจะมาเป็นส่วนแบ่งให้เรานะครับโอเค เดี๋ยวไปถอนเงินก่อนนะครับ อ่านะครับเวลาถอนเงินเราเข้ามาที่คำว่า withdrawal นะครับตรงนี้นะครับอ่านะครับคลิกเข้าไปนะครับถ้าเป็นเมนูภาษาไทยก็น่าจะเขียนว่าถอนเงินเลยนะครับ อ่านะครับตรงนี้นะครับเวลาถอนเงินเราก็เลือกว่าเราจะต้องการถอน ช่องทางอะไรนะผมจะถอนช่องทางธนาคารแล้วกันนะครับอ่านะครับ นะช่องทางธนาคารเนี่ยเขาจะเรียกรอไว้แล้วก็คือ Thailand Bank นะครับ อ่ากดเครื่องหมายถูกนะครับ อ่าในส่วนนี้นะครับเขาจะขึ้นมาให้เราหมดเลยนะครับตรงนี้นะ ว่าเราจะเลือกถอนเท่าไหร่นะครับเขาจะใส่มาให้หมดเลยนะครับ อ่านะครับตรงนี้อย่าลืมเลือกธนาคารนะครับเราก็เลือกธนาคารที่เราต้องการจะโอนไปนะครับ อ่านะครับผมก็เลือกธนาคารที่ผมใช้งานนะฮะ โอเคนะครับ ช่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็น Bank Account Number นะครับก็คือเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับก็ใส่ไปให้ถูกต้องนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะ อ่านะครับเมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็เช็คให้ถูกต้องนะว่าถูกหรือเปล่านะอ่าส่วนตรงนี้นะครับ เราจะถอนเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะหรือว่าเราจะถอนพอดีก็ได้นะครับ ก็นะครับเขาก็จะหักลบไปประมาณนี้ฮะ อ่านะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะครับ อ่านะผมก็จะเลือกถอนหมดเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อ่าผมอธิบายตรงนี้หน่อยนะครับว่า อ่าสามร้อยยี่สิบสอง คิว แล้วก็จุดเศษเนี่ยนะครับ ก็นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเราจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับสปอนเซอร์นะครับของเรานั่นเองนะฮะส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นภาษีต่างๆนะครับ เพราะว่าทาง pageqq เนี่ยนะครับเขามีการจ่ายภาษีด้วยนะฮะ อ่านะครับ Net Withdrawal นี่ก็คือยอดถอนทั้งหมดเรานะจะเหลือ สองร้อยแปดสิบสี่ คิว นะครับ หลังจากหักภาษีต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเงินอ่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะครับ ก็หนึ่งคิวเท่ากับ ห้าสิบ นะฮะ อ่านะครับ หลายคนคงสงสัยว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ pass key นะครับไอ้ตรงนี้นะครับเราต้องไปอ่ามันเป็นอ่าระบบความปลอดภัยของทางเว็บ pageqq นะครับ ในกรณีที่เราโดนแฮ็กข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราเขาก็จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ถ้าเราไม่มีมือถือที่จะลง ทะเบียนแอป เอส ที พี เอส ไว้นะครับ เราต้องไปเอารหัสจากในนั้นมานะครับ ก็ ถ้าใครจะถอนเงินก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง อ่าลองทิ้งคลิปไว้แล้วกันนะครับ คลิปสอนรหัส เอส ที พี เอส นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดมือถือขึ้นมาด้วยนะครับอ่าระบบนี้ต้องใช้มือถือด้วยนะฮะ อ่านะครับโอเคผมก็เปิดมือถือขึ้นมาแล้วนะครับ อ่านะครับ เอฟ ที พี เอส คืออันนี้ครับ pageqq เอส ที พี เอส นะครับ ก็ อ่าการใช้งานนะโหลดมาแล้วก็ล็อกอินแค่นั้นนะครับง่ายๆนะฮะ ก็ผมจะมีเดี๋ยวผมทิ้งคลิปสอนไว้ด้านล่างด้วยด้วยกันนะครับวิธีใช้แอป อ่าวิธีอ่าลิงก์ ลิงก์รหัสอ่าทางเว็บ pageqq เนี่ยกับ pageqq เอส ที พี เอส นะครับซึ่งเป็นแอปมือถือนะฮะ ก็นะครับตรงนี้เขาจะเขียนว่า pass key นะครับให้เอา pass key มาใส่นะครับให้เรากด pass key ข้างบนหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้เลขมาจากนั้นให้รีบเอามาใส่นะครับ ผมรอสักครู่นะฮะ pass key เนี่ยก็ มันก็เป็นรหัสความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเวลาเราถูกแฮ็กข้อมูลเนี่ย เขาจะไม่สามารถถอนเงินได้ถ้าไม่มีรหัสนี้นะครับ โอเค ผมได้รหัสผมจะรีบใส่นะครับ อ่านะครับหลุดไปนะครับ อ่าลองเช็คดูนะครับว่าถูกไหมอ่ะ อ่าเมื่อถูกต้องแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เช็ค เลขบัญชีธนาคารให้ถูกต้องนะครับ ถ้าถูกแล้วก็รีบกดส่งข้อมูลนะครับอ่ากดเช็คก่อนนะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกนะ กดเช็คนะครับอ่าถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกเนี่ยแสดงว่า ใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ดูว่าเรายังไม่ได้เลือกอะไรนะฮะ อ่ะผมว่าถ้ายังขึ้นเงี้ยแสดงว่าส่งไม่ได้แสดงว่าเราลืมกรอกข้อมูลอะไรทุกอย่างนะก็ลืมเลือกธนาคารเมื่อกี้ผมว่าผมเลือกไปแล้วนะ อ่านะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยปุ่มเซ็นจะขึ้นมาเป็นสีฟ้าแล้วเราสามารถถอนเงินได้แล้วนะครับ ก็กดเลยได้เลยครับ <coughs> อ่าเราก็ปิดแอป เอส ที พี เอส ไปได้เลยนะครับ อ่าในส่วนนี้ก็กดตรงนี้ออกไปได้เลยครับ เวลาใช้งาน เอส ที พี เอส เนี่ยนะครับ เราโหลดมาแล้วเราก็กดลิงก์ Account นี้ก่อนนะครับ อ่าจะเจออย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่รหัส pageqq ของเราไปนะครับ จากนั้นกดคำว่าลิงก์นะฮะ ห้ามไปกด unlink นะครับ ถ้าตอนนี้ผมลิงก์อยู่ ถ้าผมกด unlink เนี่ยแสดงว่าผมต้องการจะออกนะครับ เขาก็จะไม่ส่งรหัสเข้ามานะเวลากดออกกดรูปบ้านเนี่ยครับ อ่านะครับ เวลากดออกก็ปิดแอปไปนะครับ แค่นี้เองนะฮะ โอเค การใช้แอปก็แค่นี้นะครับ ส่วนมาถอนเงินกันต่อนะฮะ อ่า ถอนเงินเสร็จแล้วเขาก็เขียนว่าให้รอประมาณอ่าหนึ่งถึงสามวันประมาณนี้นะ few day ก็ประมาณ สองสามวันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะก็นะครับ เขาจะขึ้นมาว่า ตอนนี้กำลังเข้าคิวอยู่นะครับกำลังอ่ากำลังรอตรวจสอบนะครับ ยังไม่ได้ตรวจสอบรอตรวจสอบนะครับเขาก็ส่งมาให้ข้อมูลให้เรานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการจะถอนเนี่ยเราก็กดปิดได้นะครับ แบบว่าไม่อยากถอนแล้วประมาณนี้ครับ ก็กดปิดได้ครับ อ่ะนะครับ ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่า เงินจะเข้าตอนไหนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาตัดต่อคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ อ่าได้รับเงินแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้มันหนึ่งทับสามนะถ้าเขาตรวจสอบแล้วจะเป็นสองทับสามนะครับ แล้วเวลาจ่ายเงินแล้วจะขึ้นสามทับสามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ โอเคครับ ก็นะครับหลังจากที่ถอนเงินไว้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ใช้เวลานะครับ ไม่ถึง หนึ่ง วันนะครับ เพราะว่าผมถอนตอน ประมาณเอ่อช่วงเย็นๆค่ำๆหรือเปล่านะครับ แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตอนบ่ายโมงนะครับ ทาง pageqq ก็โอนมาในบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูสถานะที่ขึ้นใน เมนู withdrawal นะครับ ตอนแรกจะขึ้นว่า queuing นะครับ พร้อมกับตัวเลขหนึ่งทับสามนะครับ ก็คือยังรอตรวจสอบนะครับ <coughs> พอสักพักนึงแล้วเนี่ยนะครับ ก็เวลาระบบเขาตรวจสอบนะครับ เขาจะบอกว่าทำการประมาณ อ่าไม่กี่วันนะครับ a few day ก็ประมาณ สองสาม วันนะครับ สี่ วันเต็มที่นะครับ สาม วันนะครับ อันนี้ใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะครับ ก็พอสองทับสามปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบนะครับ พร้อมกับส่ง อ่า ไปยังสปอนเซอร์ ไปยัง center อะไรเสียอะไรต่างๆนะครับ ระบบคิวก็ถูกจ่ายเป็นสองทับสามนะครับ ส่วนเวลาขึ้นสามทับสามปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเขาจะส่งเงินมาให้เราแล้วนะครับ ผมสังเกตนะครับทุกครั้งเนี่ยเขาจะส่งมาตอนบ่ายตลอดนะครับ อันนี้ผมถอนเงินครั้งที่สามแล้วนะครับสำหรับ pageqq นะครับ ก็ยอดถอนที่ผมถอนได้คือ สองพัน อ่า ผมถอนทั้งหมด สาม สามร้อย ยี่สิบสอง กว่าๆนะครับ แล้วก็หักภาษีจ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ภาษีต่างๆที่ทาง pageqq เขากำหนดไว้เนี่ยครับ ก็เหลือ สองร้อยแปดสิบสี่ นะครับ จุดสาม เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบห้าจุดหกเก้า บาทนะครับ อ่า นะครับ เราไปดูในธนาคารกันนะครับ ว่า <coughs> เงินจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมใช้ K-Bank นะฮะ อ่าครับและนี่ก็คือหน้า KBank นะครับ ก็เป็น K-Cyber เนี่ยผมใช้บริการในอินเทอร์เน็ตนะครับโอเคครับ วันที่ ยี่สิบแปดฮะ อ่าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนนี้นะครับ ตอนบ่ายนะฮะ ก็มีเงินเงินโอนมานะครับ หนึ่งพันสี่ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ผมถอนไป หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ขอเช็คอ่าสองร้อยสิบห้า บาทนะครับนะก็ จ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทนะครับ ทุกครั้งนะฮะที่โอนครับยี่สิบ บาทนะฮะก็ครบถ้วนนะครับ จ่ายเร็วมากนะครับสำหรับ pageqq นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการใช้งาน pageqq เนี่ยสามารถศึกษาได้เลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆศึกษาก่อนนะครับว่า pageqq เนี่ยเขาทำงานอย่างไรนะครับ รูปแบบการทำงานเขานะครับ ข้อดีอย่างไรนะครับ ก็ ยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่รับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปนี้ครับ ก็ขอขอบคุณด้วยครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ